อะไร กล้วย ให้หีบเอาโลด บ่เอาตินม วันนี้นะคะเราก็มาเดินท็อปนะคะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ที่สาขาเมืองพลนะคะ วันนี้นะคะมากัน 3 คนนะคะ ก็มาเดินซื้อของแล้วก็มาเดินตากแอร์เล่นเย็นๆนะคะเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศนะคะ อยู่บ้านก็แบบว่าร้อนแล้วก็ฝนตกอบอ้าวมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มาเดินเล่นกันนะคะ แบบว่าบรรยากาศชิลๆมากเลยนะคะคนหล่อก็เยอะนะคะ <laughs> เขาก็คิดได้ยินเสียงแวะๆแวะๆแต่ว่าเอ้ามันเสียงมาจากไหนวะ กระช่างหรือหันมาเห็นอีหนิงก่อน <laughs> เขายังไม่ได้เห็นคนพาก อุ๊ยดูน้ำมันเยอะมากเลยอะ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ แล้วก็แบบว่าเย็นด้วยเย็นแบบว่าเย็นสดชื่นสบาย แต่วันนี้ดูแบบว่าคนมาเดินเร็วนะ เอามาวัดนี่มันคือเป็นไฟอันทรงหลอดมืดๆ อันนี้มันคือแจ้ง
59 บาท
ฮะ ซื้อไปโหลด นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ เราก็จะมาเดินหาซื้อของประมาณนี้นะคะ เพราะว่า มาทำธุระนะคะที่ในตลาดนะคะ ที่ตัวเมืองพลนะคะ แล้วก็แวะมาเดินห้างนะคะที่ท็อปนะคะ บรรยากาศนะคะ มาเดินแบบนี้แล้วก็นึกถึงแบบว่ากรุงเทพนะคะ เพราะว่าอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็แบบว่าเดินเข้าห้างประจำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นไวน์นะคะ ก็จะมีพวกหลากหลายแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ USA อิตาลีหรือว่าสเปน นิวซีแลนด์ แล้วก็ออสเตรเลียนะคะ มีเยอะมากหลากหลายแบรนด์มากเลยนะคะ สองอันนั้นไปทางไหนแล้วคะ ไม่เห็นเลยอุ้ยอันนี้ก็309กว่าบาท ก็เป็นแบบว่าเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบรนด์พวกอะไรนะคะ ก็มาหาซื้อนะคะ เป็นแป้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยหอมๆมากเลยนะคะ เออ นี่ลองดมดูนี่ดูหอมบ่ ก็เอาสิไปลองไปดูเร็ว ฮะ ก็ถือว่าไปถามทำมันนั่น อุ๊ย อันนี้น่ารักกว่ามันเลย มันอยากได้แบบไหน
เขียววันนั้นมันเขียวเขียวอยู่ไอ้อยู่มันที่ดึงเอา
อุ้ยบ่เอาดอกตัวนั้นบ่น่ารักนี่เอาแบบนี้ นี่ตัวนี้ยืนนี่ น่ารักกว่าอีก ดูอันหันจักอะไรดูอู้ย เจ้าจักตัวอะไรตัวอะไร
ถามดูค่ะ ได้เอาให้มัน
ก็เอาแบบนั้น เอาตัวนี้ติคือบ่เอาตัวนั้นให้มันติ นี่แม่แม่เรียกเอาสอง
โอ้ยมันหนาให้โพดลูกหนู
เออเอานี่แหละมันเอาอันนั้นแหละมันบ่กลัวดอกก็ไม่รอมัน จะกลัวไปกลัวอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวค่อยพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ